สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆ มาแบ่งปันความอร่อย วันนี้เป็นของหวานที่อร่อยมากๆค่ะ หอมหวานมากๆสำหรับเมนูนี้นะคะ นี่เลยค่ะ แตงไทยค่ะ ป้าซื้อมาหนึ่งลูกนะคะ เขา สุกกำลังดีค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ แตงไทยเนี่ยประโยชน์มากมายจริงๆนะคะ มีวิตามินซีสูงนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ให้ผิวพรรณของเราเนี่ยเปล่งปลั่งด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำกะทิแตงไทยกันค่ะ เราก็มาเริ่มจากเอาแตงของเราเนี่ยไปล้างนะคะ แล้วก็ซับน้ำให้แห้งค่ะ มาผ่ากันนะคะ ดูเนื้อในค่ะ ว้าว หอมมากๆค่ะ นี่ค่ะ เนื้อสวยงามมากๆค่ะ ป้าจะหั่นแค่ชิ้นครึ่งเดียวก่อนนะคะ เอาเม็ดออกให้หมดเลย โห เขาสุกหอมมากๆเลยล่ะค่ะ เนื้อจะฟูอร่อยค่ะ ถ้าสุกประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เอาเม็ดออกให้หมด แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามชอบได้เลย นะคะ ป้าก็จะหั่นประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราจะนำไปแช่เย็นไว้นะคะ วันนี้ป้าจะแช่ฟรีซไว้ประมาณสักสิบนาทีค่ะ เรามาทำน้ำกะทิกันค่ะ ป้าใช้เป็นกะทิกล่องหนึ่งถ้วยครึ่งนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ครึ่งถ้วยค่ะ ใครจะใช้เป็นน้ำลอยดอกมะลิก็ได้นะคะ จะได้หอมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ความหวานปรับได้ตามชอบเลย ป้าบอกสูตรไว้ใต้คลิปเนาะ เกลือป่นค่ะ อันนี้เป็นซอลเต้ เกลือโซเดียมต่ำค่ะ ใบเตยค่ะ ขยำขยำสักนิดนึง จะได้มีกลิ่นหอม คนให้ละลายนะคะ ชิมรสดูได้นะคะว่าต้องการความหวานประมาณไหนนะคะ แล้วก็นำไปตั้งไฟค่ะ เราก็ตั้งไฟนะคะ ให้พอเดือดขึ้นมาค่ะ กะทิของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะพักเขาไว้ให้เย็นสักครู่ค่ะ แตงไทยของเราก็เย็นกำลังดีเลยละค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะ น้ำกะทิแตงไทยของเราก็พร้อมจัดเสิร์ฟค่ะ เวลาเสิร์ฟก็จัดไปตามชอบเลยนะคะ ใส่แตงไทยลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำกะทิ ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ น้ำกะทิแตงไทยค่ะ หวานหอมสุดๆเลยล่ะค่ะ
ลองทำรับทานกันนะคะ แตงไทยเนี่ยเราเลือกที่เขาแก่จัดสุกจะมีความหอมหวานมากๆเลยล่ะค่ะ น้ำกะทิก็หวานนัว เวลาที่เราจะเสิร์ฟเนี่ยเอาแตงไทยไปแช่ให้เย็นๆนะคะ แล้วมาใส่น้ำกะทิใส่น้ำแข็งเนี่ยทานเข้าไปเนี่ยมันหวานหอมชื่นใจจริงๆค่ะ ชื่นชอบคลิปนี้ฝากช่องป้าด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ